Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว Daddy on Duty นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ Thredbo ก็เป็น Snowy Mountain ของประเทศออสเตรเลียเนาะ โอ้ไม่หนาวเท่าไหร่ ไม่หนาวเท่าไหร่วันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่ ตื่นกันมาแต่เช้าเลย ยังไม่แปรงฟันต้องมาแปรงฟันบนรถใช่ไหมคะ <laughs> คือคลิปนี้ไม่ได้จะมาถ่ายคลิปท่องเที่ยวนะครับ แต่จะมาถ่ายคลิปบอกคนที่อยากมาออสเตรเลียว่า ถ้าอยากมาออสเตรเลียต้องทำยังไง ต้องเตรียมตัวยังไงในเวอร์ชันปี 2022 เพราะผมเคยทำเวอร์ชันเก่าไว้แล้ว ลองเข้าไปดูอันนี้คืออันนั้นคืออันเก่า เสื้อตัวเดิมเลย วันนี้จะมาอัปเดตกันสักหน่อยว่าควรทำยังไง เตรียมตัวยังไง เพื่อจะมาออสเตรเลีย เนาะเพราะว่าทุกคนอยากจะมาตอนนี้ประเทศเปิดปกติ ประเทศออสเตรเลียขาดแรงงานมากเลย มาดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามรับรองครับผมพร้อมไหมลูก อือฮึ
ไหนลอง act สิ
You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free.
เจอ good <laughs> เจอ good จะบอกว่าเจอ good spot เจอ good spot เลย <laughs> ก็หิวเมื่อกี้ขึ้นไปเล่นกันนิดหน่อยแล้วหิวมาก คือเขาเรียกอะไรคือ main ของคลิปนี้เลยไม่อยากเสียตังค์เยอะ ผมเลยพกซุปมาพกน้ำพกมาม่ามากะจะต้มมาม่ากิน ประหยัดตังค์ไม่อยากเสียตังค์เยอะ ขออนุญาตต้มมาม่าก่อน แล้วจะมาพูดในหัวข้อต่างๆ ให้ทุกคนได้ดูกัน ไว้ จริงๆต้องตักน้ำเนี่ยมาต้มมาม่า ชูคะ ข้อแรกนะครับผมว่าเราต้องควรประเมินตัวเองก่อนเลยว่าเราเหมาะสมกับวีซ่าอะไร เช่นบางคนอาจจะขอมา working ที่ออสเตรเลียได้เลยก็ได้ก็มี หรือบางคนคุณสมบัติไม่เข้าข่ายก็ต้องมาเป็นนักเรียนมาเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ว่าไป หรือบางคนอยากจะมาทำงานแล้วก็เรียนไปด้วย <laughs> ไม่ใช่ หรือบางคนอยากจะมาเรียนไปด้วยและทำงานไปด้วย ก็ว่ากันไป ก็ต้องดูคุณสมบัติของแต่ละคนเพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ สำรวจตัวเองที่ผมบอกนะครับ ผมยกตัวอย่างพี่เอี่ยมที่ผมรู้จัก พี่เขา เคยอยู่ที่นี่มาก่อน แล้วเขากลับไทยไป แล้วก็อยากกลับที่นี่ใหม่ที เขาก็ใช้ skill เชฟที่เขามีนะครับ เขาทำเชฟเขามีประสบการณ์การทำงานเชฟ เขาก็ apply จากที่ไทย เป็นหานายจ้างที่ประเทศออสเตรเลียสปอนเซอร์เขาก็รอวีซ่าออกอยู่ตอนนี้ แบบนั้นได้เลยถ้าใครเข้าข่ายเนาะไม่ว่าจะคนที่ทำงานเป็นเชฟอยู่ที่ไทยมันก็ทำได้ ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันมีข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมด หรือแม้กระทั่งเราดูคุณสมบัติเราว่า จะมาเป็นนักเรียนที่นี่จะมาเรียนต่อที่นี่ ก็ต้องดูว่าเรามาเรียนต่อสายไหน เช่นบางคนจบ บริหารธุรกิจมาอยากจะมาทำงาน อยากจะมาเรียนเชฟอย่างเงี้ยก็ต้องดูว่าเฮ้ย ทำไมเราเรียนบริหารมาทำไมถึงต้องมาเรียนเชฟ มันก็อยู่ที่ว่า agent ที่เราทำเนี่ยครับเขาเขียน GTE ให้เราดีหรือเปล่า ตัวเอง GTE มันคืออะไรเขาว่าหลายคนคงแบบไม่เข้าใจ
GT คือจดหมายอธิบายเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยากมาเรียนอยากมาทำงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีจดหมายอธิบายบางทีเขาเห็นประวัติเห็นอะไรเสร็จแต่เขาไม่รู้ว่าทำไมอ่ะเราถึงอยากมาเรียนอ่ะหรือ
เฮ้ยจ้ะกินมาม่าเหรอคะ
เหมือน
<laughs> คือเทรดโปเนี่ยครับมันจะเป็น village เป็นหมู่บ้านที่แบบสกีเลย ใครแบบว่าชอบเล่นสกีหน้า snow season นะก็จะแบบมานอนพักที่นี่ขึ้นไปเล่นข้างบนได้เลย มันจะมีเพอริเชอร์อีก ซึ่งก็จะแยกออกไป ผมไม่เข้าใจคนชอบเล่นสกีนี่มัน ความสนุกไม่เหมือนกันนะ ผมไม่ชอบความหนาวมือเย็นหมดเลย โอ้โห เนี่ย ปลาคุกมาน่าจะอร่อยนะเหมือนกินอึเลย <laughs> อีกเรื่องหนึ่งที่โคตรสำคัญเลยนะครับ ก็คือ statement คือการจะมาออสเตรเลียครับเขาจะดูด้วยว่าเราอะ statement มีหรือเปล่า ซึ่งก็บอกไม่ได้ว่าแต่ละคนใน statement จะโดนเรียกเท่าไหร่สำหรับตัวผมเลยนะครับ statement ยิ่งมีเยอะยิ่งปลอดภัย คือมีเงินเก็บในบัญชี เงินนอนในบัญชี ถ้าสมมุติเราวางแผนว่าจะมาออสเตรเลียภายในอีก 2 3 4 ปี 5 ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยพยายามฝากเงินเก็บไว้เลยครับ เก็บเป็นออมทรัพย์อะครับ ไม่ว่าจะเป็นของพ่อของแม่ หรือของเราหรือของอา แต่ให้ดีเป็นของพ่อของแม่ดีกว่า หรือเป็นญาติโดยสายเลือดอะไรเงี้ยที่เขาสามารถสปอนเซอร์เราได้ เวลาเรามาสปอนเซอร์คืออะไรไม่ใช่สปอนเซอร์ที่ใช้ดื่มนะครับสปอนเซอร์ในที่นี้ก็คือหมายความว่า สมมติเรามาอยู่ประเทศออสเตรเลียแล้ว คนที่จะสามารถส่งตังค์ให้เรามาไม่ว่าจะเป็นค่าเรียนค่าบ้านค่าใช้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาไม่ได้รู้ว่าเราจะมาทำงานหาเงินใช้เองอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยต้องปลอดภัยไว้ก่อน มีคนสปอนเซอร์เราเขาก็เลยต้องเช็คหลักฐานการเงินตรงนี้แหละครับ การเดิน statement แถวนี้นี่เขาให้ตกปลาได้ด้วยนะครับปลาเท้าปลาอะไร มีป้ายบอกอยู่ แสดงว่าหน้าตกปลาถ้าสมมติหน้าตกปลา หน้าตกปลาหมายถึงฤดูการตกปลา ฤดูการตกปลาน่าจะสนุก อีกข้อหนึ่งเลยนะครับ จุดอ่อนของคนไทยเกือบทุกคนจะพูดทุกคนไม่ได้ก็คือเรื่องภาษา คือเราต้องเตรียมมาเลย ไม่ว่าจะเป็น ผลภาษา PTE หรือ IELTS ถ้า PTE ก็พี่ยาดาเลย PTE Plus ถ้า IELTS ก็คุณครูลีลา ลองติดต่อไปดู ใครสะดวกอันไหนก็ทักอันนั้นไปเลย ให้ฝึกภาษาก่อนเลยครับ ถ้าภาษาเราได้นี่เรากำไรมากเลยนะ ไหนๆก็แบบมาถึงต่างประเทศแล้วครับ ถ้าเราไม่ได้ภาษาเลยอย่างเงี้ย มันต้องใช้อยู่แล้ว พูดง่ายๆ ถ้าเหยียบประเทศออสเตรเลียมันต้องใช้อยู่แล้ว แล้วยิ่งเราเก่งภาษามากเท่าไหร่นะครับ ความเจริญในหน้าที่การงานยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เชื่อผมจริงๆ อย่ากลัวที่จะเรียน อย่ากลัวที่จะต้องหัด อย่ากลัวที่จะต้องพูด ติดต่อไปครับ คุณครูลีลาหรือ PTE Plus ไม่ได้ค่าโฆษณาเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยผมมาพูดให้ <laughs> มาได้หรือเปล่า โอ้โห เหมือนผมตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนได้รู้กัน คือถ้าผมมีผลภาษา IELTS 6 East Band หรือ PTE 50 นะครับผม ผมสามารถยื่น PR ได้เลย อีกนิดเดียวแต่ผมตอนนี้ผมยังไม่เริ่ม รอก่อน ปล่อยให้ชิลไปก่อน ตอนนี้ผมอยู่ working visa ก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้เร่งขนาดนั้น ก็ถ้าได้ IELTS หรือ PTE เมื่อไหร่ จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูครับ จะได้เป็นคนออสเตรเลียสักที เหนื่อยเหลือเกินกับการเดินทางครั้งนี้ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ อย่าหมดหวัง แล้วก็ให้มีหวังตลอดเวลาเหมือนผม มองย้อนกลับไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว ผมก็แบบว่าเหมือนการเล่นเกมเลยเก็บ quest เรื่อยๆ ไม่ว่าจะใช้ภาษาใช้ประสบการณ์ทำงาน หรือต้องทำรีซูเม่ต้องใช้ work reference ทุกอย่างมันมีขั้นมีตอนของมันครับ มันเหมือนการเล่นเกมเลย เหมือนกับว่าเราจะไปผ่านด่านเนี้ยเราต้องไปเก็บไอ้นี่ไปทำไอ้นั่นไปทำไอ้นั่น ซึ่งมันจะมี way ของมันอยู่ ขออย่างเดียวอย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ครับ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ แต่บางครั้งมันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน อย่าหลอกตัวเอง มันต้องประเมินตัวเราก่อนว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า พูดเหมือนกำกวม พูดเหมือนอะไรเนาะผมหวังว่าคนดูจะเข้าใจนะครับ น้องจะตกแล้วน้องจะตกแล้วน้องจะตกแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ เอามือทัชแล้ว
ถึงเป้าถึงเป้า โยนเลยตัวเองโยนเลยโยนเลย กินขนมไง ปีหน้าเดี๋ยวมาใหม่น้องหัดเล่นสกีโอเคไหม
ขอหา แบบ
โชว์ก็เดี๋ยวก็ต้องรีบกลับเพราะว่าต้องใช้เวลา4 ชั่วโมงเลยกว่าจะถึงบ้านพรุ่งนี้ทำงานต่อตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าละสนุก สนุกอยู่คนเดียวเลยอะหมาน้อย เดี๋ยวปีหน้ามานอนเลยดีไหม แล้วก็ให้น้องหัดเล่นสกี หรือสโนว์บอร์ดดี
โรบอท
สโนว์บอร์ดเนาะ
โอ้ไอ
มาชูมาชู
อะไรคะ
โอ้โหในทาตาไหนไหนดูตาหน่อยสิลูก อ๋อน้องทาตาใช่ไหม เซ็งมากกระจกแตก แตกเลยอะ แล้วตรงนี้ก็เต็มเลยเป็นรอย ลมกระชากหัวหลุดมาก ลมแรงมากเลยวันนี้นี่เป็นอีกวันนึงนะครับเมื่อวานกลับมาก็ถ่ายคลิปไม่เสร็จ <laughs> นี่อีกวันหนึ่งแล้วโอ้โหวันนี้ร้านแบบยุ่งสุดๆเลยครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่ควรเตรียมตัวก่อนมาออสเตรเลียก็คืออาชีพครับคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราอยากมาออสเตรเลียเราอยากจะมารับจ็อบเสริมอะไรใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นบาริสต้าเชฟหรือจะมาทำอย่างอื่นที่แปลกต่างออกไปก็ให้เตรียมตัวมานิดนึงยกตัวอย่างบาริสต้าถ้าสมมุติเราโฟกัสแล้วว่าอยากจะมาที่นี่มาทำงานบาริสต้าให้เราแบบว่าให้เราเริ่มลงคอร์ส จากที่ไทยมาก่อนเลยไปเรียนพวก basic พื้นฐานไปเรียนรู้เกี่ยวกับว่าประเทศออสเตรเลียเขามีออเดอร์กาแฟอะไรยังไงเพื่อการมาหางานที่เนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นมันง่ายขึ้นแล้วมันดียังไงอย่าลืมนะครับตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบที่ขาเหยียบประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันจะมีตั้งแต่มีแต่รายจ่ายอย่างเดียวเลยไม่มีรายรับเพราะว่าเรายังไม่มีงานใช่ไหมไม่นับถึงคนที่พ่อแม่สามารถสปอนเซอร์ส่งเงินมาให้ใช้ได้แล้วอย่างนั้นอีกมันก็เป็นอีกเคสหนึ่งเพราะฉะนั้นยิ่งเราหางานได้เร็วเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นเพราะว่าจะได้ช่วยเพลาเรื่องค่าใช้จ่าย ไปได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็เตรียม pocket money มานิดนึงเผื่อว่าเราหางานไม่ได้เราจะได้มีจ่ายค่าบ้านค่ากินอะไรไปก่อนก็นั่นแหละครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆว่าคนที่อยากมาออสเตรเลียต้องทำยังไงต้องเตรียมตัวยังไงบ้างและผมอยากจะขอฝากอีกเรื่องนึงใครที่ทักมาเกี่ยวกับการทำวีซ่ามาออสเตรเลียกับเพจ Daddy on Duty นะครับให้แนะนำตัวนิดนึงอย่าห้วนๆมาให้หาความรู้มาหน่อยก็ดีไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลยว่าแบบมาแบบ จะมาเอาจากข้อมูลจากผมอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ ส่วนมากนะครับ คนที่เขาได้มาคือคนที่แอบแฝงตัวหาข้อมูล แล้วเขาก็ทำเลยจริง ๆ แบบปุ้งมาเลย คนแบบนี้ส่วนมากจะได้มาจริงๆ ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนหมดแล้วครับ ไม่ว่าคุณอยากรู้อะไรคุณสามารถหาในอินเทอร์เน็ตได้หมดเลย ยิ่งถ้าคนอ่านภาษาอังกฤษเข้าใจนะครับ ยิ่งจะได้เปรียบข้อนี้มากเพราะข้อมูลมันจะเยอะมากเกี่ยวกับการมาประเทศออสเตรเลีย จะได้ช่วยกันทั้งสองฝ่าย จะได้ทำงานกันง่ายมากขึ้น สุดท้ายครับ ถ้าใครสนใจมาประเทศออสเตรเลีย โดยเฉพาะคนที่สนใจเรียนเชฟเรียนครัวเพื่อขอสัญชาติออสเตรเลียเนี่ยทักมาได้เลย แล้วมาเจอกันที่ประเทศออสเตรเลียครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้บ๊ายบายครับ